นวัตกรรมแห่งชาติประจำปี 2568 นั่นก็คือปีที่ผ่านมานั่นเองค่ะ ทีนี้เราจะขออนุญาตเจาะลึกนะคะสำหรับประเด็นของแต่ละท่านกันดีกว่านะคะว่าทำไม องค์กรของท่านผลงานของท่านนะคะถึงได้รับรางวัลนี้และนะคะมีขั้นตอนในการส่งผลงานเข้าประกวดแรงบันดาลใจอย่างไร รวมไปถึงความรู้สึกหลังจากที่ได้รับรางวัลด้วยค่ะขออนุญาตเริ่มต้นที่ท่านแรกก่อนนะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเด่นชัย วรเดชจำเริญนะคะเจ้าของผลงานระบบบริหารจัดการ Chiller Plant CPMS อัจฉริยะด้วยเทคโนโลยี AIoT พร้อมรับประกันผลประหยัดนะคะอยากจะให้ท่านพูดถึงในเรื่องของที่มาที่ไปของผลงานนวัตกรรมนี้เรียนเชิญค่ะ
ครับก็ ระบบเราเอาง่ายๆก็คือการใช้ AI ในการบริหารจัดการ การประหยัดพลังงาน ระบบปรับอากาศขนาดใหญ่นะครับหรือเราเรียกว่า Chiller Plant Management System หรือ CPMS นะครับก็อันนี้คือรางวัลนวัตกรรมที่ได้ซึ่งเราพัฒนาจริงๆเราพัฒนาจากงานวิจัยตั้งแต่ปี
ค่ะ
2558 เราก็เก็บ Data มาตลอดเพราะว่า เมืองไทยเป็นเราผลิตแอร์ส่งออกเยอะที่สุดก็จริงนะครับแต่เราผลิตแอร์ขนาดเล็ก ไม่ใช่แอร์ขนาดใหญ่เราเป็นประเทศที่ซื้อและใช้โดยเฉพาะตัวซอฟต์แวร์เหล่านี้นะครับพอผมเรียนจบกลับมาในปี
ค่ะ
2558 เริ่มมาเป็นอาจารย์ก็ เราพบว่ายังไม่มี lab แล้วก็เราตั้งใจอยากเป็น national lab ความฝันเลยนะกลับมาแต่คือมันสร้างไม่ได้แล้วก็ผมขายไอเดียเนี่ยตั้งแต่10 ปีก่อนเป็นอาจารย์ผมก็หาที่อยู่
ค่ะ
ไม่มีที่ไหนรับแล้วมีมหาลัยเอกชนที่ศรีปทุมรับเข้ามาเลยซื้อไอเดียที่เราขายฝันเมื่อ10 ปีก่อนนะครับแล้วผมก็เก็บ Data ตลอดการทำวิจัย5 ปีสร้าง national เหมือน lab ตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ให้บริการตลอด เริ่มให้บริการเมื่อปี 2562 นะครับแต่ว่าโดนคอมเมนต์แล้วในระหว่างนั้นนะก็ NA สนับสนุนตลอดได้งบประมาณมีเป็นซีรีส์ตลอดแล้วก็รับฟัง feedback ก็โดนว่ามาตลอดว่ามันเป็น project base มันไม่ใช่สตาร์ทอัพมันไม่สเกลเราก็เอามาปรับครับจนในวันที่เรานำเสนอก็คือมันเป็นนวัตกรรมและก็คือมันสามารถสเกลไปต่างประเทศได้อย่างแรกเลยคือมันมียอดขายที่โตอย่างต่อเนื่องในระหว่างนี้ผมก็สืบเรื่อยๆเออเราได้รางวัลนวัตกรรมตลอดเราได้รับการสนับสนุนตลอดเราพอมีสิทธิ์ในการที่จะขอไหมเราก็เริ่มเช็คใบสมัครตลอดว่าถึงหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วด้วยความโชคดีครับเราก็ไม่กล้าสมัครสักที <laughs> จนมาถึงปีนี้
มันรอจนสุกงอมใช่ไหมเออ
ใช่มันสุกพอดีจนรายได้มันเลยจุดที่มันเริ่มระดมทุนแล้วก็มี venture capital หรือ VC เข้ามาสนใจแล้วนะครับอันนี้คือส่วนของนวัตกรรมของเราซึ่งตอนที่เราเสนอคือถ้าสมมุติเราไปขอทุนวิจัย ที่ไม่ใช่ของ NIA นะ เราจะแค่ส่วนใหญ่นักวิจัยเขียนว่ามีใช้หนึ่งที่ก็คือมีการใช้ละอันนี้ของ NIA ยังไม่พร้อมนะครับ อันนี้คือเราถึงที่ว่าเราให้บริการโรบินสันไลฟ์สไตล์17 ที่แล้วนะครับ แล้วก็เป็น Command Center อย่างแท้จริง แล้วก็มีการให้บริการการไฟฟ้านครหลวง 12 ที่นะครับ แล้วก็ Smart City 2 ที่ที่ Forestier Project ตรงบางนา แล้วก็ Caravan ตรงข้าม True Digital Park นะครับ แล้วก็เมื่อกี้ผอบอกแล้วว่าที่นี่จะเป็น Sandbox ใช่ไหมเดี๋ยวอันนี้จะเป็นที่เพิ่มเติม <laughs> ที่เราจะปรับ เพราะว่ามันเป็นกลุ่ม Target ใหม่ ซึ่งเป็นอาคาร
หน่วยงานรัฐใช่ไหม
ขนาดกลางครับผอแล้วก็เป็นหน่วยงานรัฐด้วย ซึ่งยังไม่มีการเจาะเข้ากลุ่มนะครับ ก็เรามีการเข้ามาสำรวจแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มดำเนินการให้นะครับ ไม่เกี่ยวแล้วครับอันนี้อยากทำเองอยากทำเอง
ไม่ได้รางวัลแล้วทำได้
อ๋อทำได้แล้วครับโอเคโอเค
ไม่ต้องทำก่อนได้รางวัล
โอเคโอเค ครับโอเค แล้วก็มีการขยายต่อเนื่องคราวนี้โดนตลอดครับเรื่องการความเป็นนวัตกรรม คือ AI มันเป็น buzzword อะคือแบบว่ามันแบบพูดไปเรื่อยอะไรเงี้ยนี่คำถามคือเราเริ่มมีการวางแผนตั้งแต่แรกอยู่แล้วก่อนเป็นนวัตกรรมว่าเราจะไม่ใช้ IoT แพลตฟอร์มของต่างประเทศ นี่คือจุดแรกที่เราวางเลย คือที่เราเห็นอยู่ที่สตาร์ทอัพทุกรายหรือบริษัททุกรายบอกว่าเรามี AI ของเรามี IoT เช็คได้เลยครับว่าใช้ยี่ห้ออะไร ไม่มีครับ ดังนั้นคือส่วนแรกของเราอ่ะคือความได้เปรียบคือเราวางเราจดสิทธิบัตรแบบร้อยยื่นแบบเปิด100%คือใครอยากก๊อปก๊อปเลย เพราะว่าเราจดเพื่อลดต้นทุนให้ต่ำลงทำให้แพลตฟอร์มเราสเกลได้นะครับ ก็เลยเป็นจุดแข็งของเราคือเรามี IoT แพลตฟอร์ม ถ้าเป็นด้าน Energy เราเป็นรายเดียวในประเทศไทยสตาร์ทอัพที่มียื่นสิทธิบัตรทางด้าน IoT แล้วเราจ้างผู้เชี่ยวชาญยื่นเนี่ยยื่นแบบ100%คือไม่ได้นี่เลิกเลิกจ้าง <laughs> คือต้องได้เปิดเปิดจาก Copy เพราะว่ามันเป็นคนละตลาดกันเทียบกับของรายอื่นเนี่ยมันคนละ target กัน เราเป็น B2B เพื่อลดต้นทุนของเขาเป็น B2C เพื่อขายนะครับ